สวัสดีครับ เส้นทางนี้นะครับไปวัดป่าสวนอัมพรนะครับ ผมกำลังจะไปดูบัลลังก์นะครับที่เอามาจากปราสาทล่องหนนะตามที่ พระอาจารย์นะครับที่วัด โคกปราสาทนะครับท่านเล่าบอกจากคลิปที่ผมไปถ่าย ซากโบราณปราสาทเขมรโบราณนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปดูซิว่าบัลลังก์ที่ท่านบอกยังอยู่ไหมแล้วก็ เป็นยังไงนะ เนี่ยครับอยู่ข้างหน้านี่แหละ วัดป่าสวนอัมพร อยู่กลางทุ่งเลย แต่ว่าจะเจอหรือไม่เจอ ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอนะเจอก็คือเจอเพราะไม่เห็นมีใครพูดถึงอะไรเลยอะ ผมพยายามค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตนะก็ไม่มีนะ ไม่มีใครพูดถึงอะไรเลยหรือหรือไม่อยู่แล้วก็ได้นะเดี๋ยวไปดูก่อน กำลังสงสัยว่า จะมีใครอยู่ไหมวันนี้
สงสัยพระอาจารย์ไปกิจนิมนต์เนี่ย
แล้วพระลูกวัดเขาไม่อยู่เลยนี่
ไม่เห็น
อ๋อ
องค์เลยเนี่ย พี่ลองไปกุฏิหลังหลังนู้นอ่ะลองไปถามดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ขอบคุณครับ หลังนี้ครับ จานมีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ ไม่มีคนอยู่เลยครับ เดี๋ยวเดินดูก็ได้ เนี่ยใครไม่เคยเห็นบ่อศิลาแรงนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยขุดไปก็เจอแต่ศิลาแรง ที่เอาไปทำปราสาทนะ ตรงนี้แหล่งศิลาแรงเลย ทั้งหมดเลย ไม่มีใครอยู่เลยครับ เฮ้ยนั่นไงพระอยู่ อาจารย์ครับสวัสดีครับ อาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามครับ คือผมไปถ่ายสารคดีที่ปราสาท ที่วัดโคกปราสาทนะครับ แล้วพระบอกว่าหินบัลลังก์นะครับเขาเคลื่อนย้ายมาอยู่ที่วัดป่าสวนอัมพรครับพระอาจารย์เคยเห็นไหมครับ
อ๋ออยู่ที่
อยู่ตรงไหนครับ
ห้องห้องเนี้ย
เราเข้าไปดูได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้โยมจะทำทำสารคดีเหรอ
ครับลง YouTube ครับอาจารย์เกี่ยวกับโบราณสถานนะครับ
อ๋อได้ มีเจ้าวาดอยู่ มีอยู่มีอยู่หลายก้อนเหมือนกันนะ
อาจารย์พอทราบไหมครับว่าเขาเคลื่อนย้ายมาถึงสามสิบปียังครับ
เอต้องถามอาจารย์ลี เป็นเป็นในหินทรายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นก้อนๆโยมทำสารคดีออกทางทีวีเหรอ
ไม่ครับออก YouTube ช่องตัวเองครับ
ยูทูบอะไรช่องช่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้อาจารย์ติดตามเลย
เออใช่ เออจุดอาจารย์นั้นจุดนี้ไง
ครับ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ ให้เขาเลย นี่เป็นก้อน
เอ้ยอาจารย์มันเยอะแยะขนาดนี้เลยอ่ะ
ๆเยอะเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
สิบกว่าชิ้น
นี่คือเอามาจากวัดเอามาจากปราสาทโคกปราสาท
เดี๋ยวต้องเปิดไฟนะ
ท่านผู้ชมครับไม่นึกเลยนะว่าจะมาเจอนะ คือชิ้นส่วนของปราสาทล่องหนนะ มันมหึมามากเลยนะ เดี๋ยวอย่างพญานาคชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวยืนเทียบให้ดูเลย อันนี้เพื่อนๆดูมุมกว้างกันนะว่าโบราณวัตถุที่มาจากปราสาทล่องหนมันเยอะแยะขนาดไหนนะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆเห็น ขนาดสัดส่วนของหินเนี่ยจะรู้เลยว่า ปราสาทล่องหนใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากนะครับ ผมเรียกว่าเป็นมินิปราสาทเมืองต่ำครับ ก็คือ ปราสาทเมืองต่ำจำลองอะก็คือปราสาทล่องหนนี่แหละ เฮ้ย เนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็มีคนมาเอาหัวพญานาคไปเนี่ยกระเทาะ กระเทาะไปอะ อันนี้ศิลปะแบบบาปวนนะครับคริสตศตวรรษที่สิบ ปลายคริสตศตวรรษที่เก้าถึงสิบ เนี่ยพญานาคที่ไม่มีมงกุฎนะ แบบปราสาทเมืองต่ำอ่ะเป็นพญานาคหัวยังโล้นอยู่อะ แบบที่ปราสาทพระวิหารนะครับจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชานะ อย่างนี้แหละบาปวน เฮ้ยอันนี้เขา เฮ้ยคือมันมี เฮ้ยมันมีพญานาคทั้งด้านบนยอดปราสาทแล้วก็มีพญานาคทั้ง หลาย สัดส่วนของอาคารนะปราสาทนะเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งนะ เดี๋ยว โอ้ย
มีคนติดตามเยอะไหมไอ้ช่อง YouTube เนี่ย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยกว่าคนแล้วครับอาจารย์
ทำมานานเนี่ย
ทำมาประมาณสี่ปีครับ แต่ทำจริงจังเนี่ยเพิ่งข้างหลังเองยุคหลังๆ อาจารย์มันมันสุดยอดเลยนะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดินเดินเวียนขวาครับเทวดาต้องเวียนขวา
อันนี้ชิ้นชิ้นที่สิบสี่
อ๋อมีสิบสี่ชิ้น
ชิ้นที่หนึ่งอยู่นู่นชิ้ ตรงฐานนี่
โอ้ยต้องขอบคุณคนที่เขาย้ายมานะก่อนที่จะโดนเอาไปหมดไม่เหลือสักชิ้นแล้วเนี่ย
ดูแล้วคล้ายๆเป็นรูปพญานาคอะ
ครับ เอ้ยนี่ไงตรงนี้นะตรง ซุ้มทางเข้านะครับ
เออเออ
นี่ที่อยู่ตรงยอด
คล้ายแบบไอ้นารายณ์บรรทมสิงห์เหมือนกันน่ะ
ใช่ใช่นี่ลายใบไม้
ตอนนี้เราไปตัดต่อเอง
ใช่ครับ จาน ที่ผมไปถามหลวงพ่อที่วัด วัดเอ่อ ปราสาทมาน่ะท่านบอกว่ามันมีซุ้มทางเข้าสี่ซุ้ม ก็เลยมาหายสงสัยเลยอันนี้อันนี้ก็คนละซุ้ม อันนี้คนละซุ้ม
เราถ่ายย้อนถ่ายแรกเราเห็น
นี่นี่อีกแล้วอีกแล้วพญานาคอีกแล้ว มาปวน นี่บัลลังก์บัลลังก์เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงบัลลังก์ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่บัลลังก์
ใช่ป่ะหรือเป็นเสา
ผมดูแล้วมันเหมือนกับใส่ ฐานใส่อะไรสักอย่างอ่ะ
เออเพราะมันมีเดือย
อันนี้ไม่ใช่บัลลังก์แต่ว่าอาจจะเป็นใส่พวก ผมเดานะว่าน่าจะเป็นหนุมานเพราะว่าผมไปทำคลิปที่แล้วน่ะที่แล้วแล้วน่ะลุงที่แกเกิดทันน่ะ แกว่าปราสาทนี้มีหนุมาน ผมก็เลยคิดว่าพวกตุ๊กตาประดับปราสาทครับอาจารย์ เดานะเดานะเพราะจากคำให้การของผู้ที่
ผู้ที่เขาอยู่มาก่อนนั้น
<laughs> ครับผู้ที่เขาเคยเห็นนะครับท่านบอกว่ามีหนุมาน ผมก็เลยว่าอันนี้ฐานหนุมานหรือเปล่านะ แต่อาจจะไม่ อาจจะไม่ถูกก็ได้แต่ คิดตามสันนิษฐานนี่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  โอ้ สุดยอดเลยนะ เฮ้ยไอ้รูด้านหน้ากับด้านหลังนี่มันตรงกันเลยเนี่ย ยกไปขึ้นที่สูงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมีสามด้านเลยดูอ่ะ นี่ไง ต่อต่อต่อด้านนู้นครับ
นี่ไงศาลาที่สร้างไว้เนี่ย เขาก็อยากจะถามว่าประวัติไอ้หินหินแต่ละก้อนแต่ละก้อนว่าได้มายังไงไง เลอเขาเขายังกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋อครับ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  แล้ว แจ้งกลับเมื่อไหร่กันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใกล้ก่อน อาจารย์บางครั้งการไม่รู้มันก็ดีนะมันฟังดูลึกลับเลยนะอาจารย์ เอ้ยนี่ไง
มีเสา
ไอ้ที่อยู่บนยอดสันหลังคาน่ะ ปลี
ปลีเออมีสิ
นี่ไงปลีกล้วยเลยนะเนี่ยปลีกล้วยหินทราย นี่มีแต่ซากปราสาท เพื่อนๆดูดิสมัยก่อนนะ ทำแต่ละชิ้นได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยสุดยอดไหม อันนี้ฐานเสา จริงๆแล้วหลุมอ่ะมันมีมากกว่าเดิมเลยนะ มีคนมาขุดใหม่หรือเปล่าหนู เอ้านี่ไง เจอเครื่องปั้นดินเผาเต็มเลย เนี่ยแสดงว่าเพิ่งเจอนะแต่ก่อนผมมาสำรวจไม่เจอนะเครื่องเครื่องปั้นกรวดอย่างนี้นะเขาเรียก เนี่ย สวยไหม เนี่ยสวยไหม อันนี้เขาเรียกสันฐานเท้าช้างนะเห็นไหมนี่เพราะมันเป็นเท้าเหมือนช้าง เฮ้ยมีแต่ของสวยๆงามๆเลย เจอแสดงว่าเพิ่งเจอดิ เต็มเลยนี่ไงฝา ฝากระปุกครับ เอ้าแสดงว่าเพิ่งเจอเดี๋ยวไปถามพระดีกว่า นี่ นี่ไงเฮ้ยนี่ไงบราลี ที่อยู่บนยอดของ ของกำแพงนะครับอันเนี้ย แล้วก็ ระเบียงนะอยู่ เวลาจะมีอาคารที่เป็นแกลเลอรี่ใช่ไหมไอเนี้ยจะเป็นส่วนประดับข้างบนเห็นไหมเนี่ยมีของตกแต่งที่สวยถึงขนาดเนี้ย ปราสาทเนี่ยไม่ธรรมดา เอ้ยมีใบหน้าของเทพเจ้า ฮะ ใบหน้าเทพเจ้าครับ โอ้โหอย่างสวยเลย เอ้ยอันนี้พระศิวะเนี่ย ใช่เลยใช่เลย ปราสาทนี้บูชาพระศิวะ
เขมรเก่าอะนะ
ใช่ครับผมจำทรงผม ทรงผมอะ อันนี้อะไรนี่เอ้ยอันนี้พระชายา พระนางอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะ ปะระ อะไรปตีปตีสักอย่างอะ เอ้ยนี่ไงหินหมดยาแต่ว่ามีแฟนรายการกัมพูชานะเขาเขียนมาบอกผมว่า ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเขานะครับอาจารย์เวลาเขาเผา เผาร่างผู้วายชนเสร็จนะครับเขาจะเอาอันนี้ไปบดเอาหินไปบดกระดูกเสร็จปุ๊บเป็นผงเราไปโรยแม่น้ำ
อ๋อ
เขาเขียนมาบอกผมนะเขาว่าอย่างนั้นนะ
นั่นมี ไอ้พัดนั่งเหมือนพระปิดตาเลย
ใช่ เอ้ยอาจารย์ หนุมาน เฮ้ย โอ้ยนี่ของมีค่าสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือของมีค่าขั้นสุดยอดเลยนะเพราะว่า เนี่ยไอ้ที่มันเป็น ปรัชญาทางอุตสาหคเนไอ้ทางเอเชียตะวันออกเลยคือลิงที่ปิดปาก ปิดหูปิดตาครับอาจารย์ ที่เป็นปรัชญาญี่ปุ่นที่บอกว่า คนเราถ้าทำแบบนี้ได้บ้างชีวิตเราอาจจะมีความทุกข์น้อยลงอ่ะ
ใช่
<laughs> เฮ้ย เอ้ย ขอบคุณมากเลยนี่หนุมานมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องถามโยมด้วงเลย เพราะเจ้าของเพราะว่าเขาเป็นลูกหลานเจ้าของที่ที่นี่
ยมด้วงอยู่บ้านไหนครับอาจารย์
อยู่ทั้งส่วนมากก็จะอยู่หลังพวกนี้ เข้าไปเดินเดินเข้าไปลึกเหมือนกันไม่ลึกเท่าไหร่ หลาย
เอ้ยนี่ไงไอ้ลูกกรงหน้าต่างอ่ะ ลูกกรงหน้าต่างหนุมานปิด หนุมานอ๋อรู้แล้ว ที่ส่งผ่านไปถึงจีนถึงญี่ปุ่นที่ลิงปิดหูปิดตาปิด ปากก็ต้นแบบก็หนุมานนี่เองเนาะ หนุมาน อันนี้ทับหลัง ทับหลังแล้ว มีอีกมีรูปไหมข้างหลังเนี่ย ไม่มีอ๋อยังไม่ได้แกะ เอ๊
มันใช่หินทรายหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ก้อนใหญ่
เอ๊ะอาจารย์อาจารย์รู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัวหนังสือไหม
ไม่
เนี่ย หรือว่ามันเป็นลายที่เขาจะแกะเนาะ
เป็นลายมากกว่า
เนาะเนาะลายลายที่เขาจะแกะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แต่เขายังไม่ได้แกะเนาะ
ยังไม่ได้แกะเป็นแท่ง
เออภาพร่าง ภาพร่างครับ ใช่เลยเนาะเป็นภาพร่างเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ภาพร่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายรูปกับลิงนี่ก่อนผมชอบมากเลยปรัชญานี้นะ เหมาะกับ เหมาะกับผู้ที่อยากจะอยู่บนโลกแบบทุกข์น้อยลงกว่านี้ <laughs> อันนี้เขาปิดหูนะ ปิดหูปิด ปาก
มันคงมีคงมีหลายตัวน่ะ
ปิดตา เออมันคงมีครบครบปรัชญาของมันน่ะอาจารย์
ใช่อันนี้
เฮ้ยผมรู้แล้วทำไมปราสาทล่องหนน่ะปราสาทที่วัดนี่แหละถึงถูกค้นหากระจุยก็สมบัติมันเยอะเลยอาจารย์อันนี้คือขนาดที่ที่เหลือนิดหนึ่งนะ ยังขนาดนี้นะ นี่นะ โอเคดูต่อครับ
มันมีปราสาทเยอะนะ
เดี๋ยวดูแล้ว ถ้าเราไม่บันทึกภาพไว้มันอาจจะสูญสิ้นไปเลยก็ได้เนาะ นี่เห็นไหมมีมุมของพญานาคนะเยอะแยะเพราะว่าเป็นปราสาทขนาดใหญ่นะ เนี่ยมันมีหลายปรางนะอันนี้ปรางเล็กใช่ไหมอันนั้นปรางใหญ่
อืม
พญานาคตัวใหญ่กว่า ใช่เลยไม่มี มงกุฎสักตัว
อืม
อ๋อดูอย่างนี้รู้เลยว่ามันผ่านการปล้นสะดมปราสาทมาตั้งหลายครั้งครั้งแรกก็แบบพวก พวกโจรกระจอกที่เอาได้แค่ของเบาๆเนาะสกัด
ใช่ใช่
ครั้งที่สองก็คือเอารถมาขนเลย
ไอ้รุ่นรุ่นจอมพลถนอมต้นมุสลิม รุ่นนั้นเยอะ
ไอ้รุ่นจอมพลถนอมมันเอาเฮลิคอปเตอร์มาขนเลยเนาะ
ใช่
ใส่เรือไปขายเมืองนอกเลย
ก็ดูยังไงทับหลังอ่ะ
ครับ
ไม่อยู่ได้ยังไงไปอยู่ถึงอเมริกายุโรปงั้นน่ะ หินมันล่องหนได้ ก้อนมันเป็น
จนมา
ร้อยกิโล
จนเป็นปราสาทล่องหนนะอาจารย์
เออเป็นตันๆเลยก้อนเนื้อ ฝีมือช่างโบราณในแกะอย่างนี้
อาจารย์อาจารย์คิดเหมือนผมไหมว่าฝีมือของเขาน่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แค่เขามีฝีมือทางศิลปะเท่านั้นนะแต่พลังจิตของเขา
อืม
ความความมีสมาธิของเขาน่ะมันไม่พลาดเลยนะใช่ไหมเวลาเขาตอกถ้าเขาตอกผิดนี่หัวพญานาคหลุดไปเลยนะ
ใช่ ใช่
คือแม่นยำมากเหมือนกับว่าเขาต้องเก่งทางด้านธรรมธรรมะด้วย
ด้วย
ธรรมะด้วย
ศิลปะ
ศิลป์ด้วยศิลปะด้วยอ่ะ คือคนทุกวันนี้จะหาคนเหมือนคนแต่ก่อนนะยากนะอาจารย์เนาะ ยากมากเลย โอ้โหวันนี้เหมือนมาชมแบบ ชมแบบเขาเรียกอะไรชมหอศิลปะ
มีจังหวะมีคนอยู่
พญานาค
ถ้าไม่มีใครถ้าไม่มีคนรู้ว่าเขาก็ไม่มีมาเขาก็ไม่ได้เข้ากัน
เอ้ย พญานาคตัวนี้เหมือนที่ปราสาทเมืองต่ำเลยเนี่ยพวงมาลัยที่พญานาคคาบไว้มันหัก
อืม
เนี่ย พวงอุบาทนะ
ไหน
ใช่เลยน่าจะสร้างยุคเดียวกับปราสาทเมืองต่ำเลย คือร่วมยุคกันอะเนาะ โอ้โห คนที่ย้ายมาก็ ก็ต้องขอบคุณเขาเลยเนาะถ้าเขาไม่ย้ายมาผมว่าไม่เหลือเลยนะเนี่ย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเนาะ สมัยนั้นน่าจะใส่เกวียนมาเลยนะนี่เนาะ อาจารย์เนาะ
เพราะมันจมดินอยู่จมดินจมทราย
โอ้ยไปงัดมา เดี๋ยว เนี่ยนะ
ไอ้สลักนี่เขาเขา เดือยสำหรับตอบ ตอบยึดยึดเหนี่ยวนะ
อันนี้อาจารย์เป็นที่ถกเถียงกันมา เป็นร้อยปีแล้วว่ามันมีไปทำอะไรอาจารย์
อืม
คือ ตามตำราใช่ไหมเขาบอกว่า เจาะมาเพื่อ ขนย้ายขึ้นที่สูงใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าผม ผมก็ต้องว่าตามเขาแล้ว <laughs> ผมก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไรแต่ว่า แต่ว่ามันมีข้อแปลกอันหนึ่งอาจารย์เมื่อสองวันที่แล้วผมไปถ่ายสารคดีอันนี้แหละที่ลานหินตัดบ้านสายตรีสามอาจารย์
เออเออ
อย่างหินที่เขาตัดเสร็จแล้วนะนะไม่มีรูเลย ก็แสดงว่าไอ้พวกรูพวกเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการขนขนย้ายจากที่ตัดมาที่ปราสาทนะอาจารย์แต่ไอ้พวกหินพวกเนี้ย มันจะมาปรากฏตอนที่เราไปเดินชมปราสาทเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับการ อะไรสักอย่างที่ ช่างเขาทำที่ไซต์งานแล้วอาจารย์ผมคิดเองนะเพราะว่า ผมไปดูหินที่ลานหินตัดหลายที่มันไม่มีเลยนะรูแบบเนี้ย
น่าจะไว้ยึด เกาะตัวอื่นหรือเปล่า
อันนั้นมีสิทธิ์อาจารย์
เพราะมันต้องทำเดือย
ใช่
เป็นอะไรใช่ไหม
แต่ว่าบางทีมันเป็นปริศนาอย่างนี้ก็ดีนะอาจารย์เนาะมันได้ลึกลับเนาะ
ใช่ลึกลับ
มันได้ลึกลับได้ถกเถียงกันไปเรื่อยๆ พอแล้วแหละวันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อาจารย์ดูเจอกันอีกทีสายตาสั้นแล้วผมอะ
อืมอายุมันเริ่มมากขึ้นกันนะ
อาจารย์อ๋องครับขอขอบคุณมากครับที่พาชม
เออครับ
<laughs> พาชมโบราณวัตถุที่วัดป่าสวนอัมพรอำเภอประโคนชัยนะจังหวัดบุรีรัมย์ครับใคร อยากจะมาชมนะครับก็ มาได้เลยไหมอาจารย์
ได้วัดป่าบ้านศรีเขาคอก
ตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ ดีครับ
สาธุสาธุ
ครับ
หรือว่าจะรอเขา